แค่ดึงเข้าไว้
เข้าไว้
เดี๋ยวอะไรมันก็
มันก็ดีดีดี สวัสดีค่ะเจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะ
รวย
วันนี้มา
เปรี้ยงเปรี้ยงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที
ดึกหน่อยมามืดหน่อยนะคะ เพิ่งไปช้อปปิ้งมาค่ะแล้วก็ไปส่งของให้ลูกค้า
จะทำอะไรให้สำเร็จ จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
มีใครที่อยู่ตรงนี้ ขอ
ขอให้รวยปังปัง
ฟัง วันนี้นะคะเราจะมารู้เกี่ยวกับวิธีสร้างความสุขให้กับตัวเรานะคะว่า
ขอให้ดัง
เรานะคะสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเราเองง่ายๆนะคะ
ขอให้คนจน
ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่
รู้
ส่งตรงนะคะสิ่งดีๆนะคะความปรารถนาดีจากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกนะคะ
ช่วย ชีวิต จงอย่าเจ็บอย่าป่วย ไรโรคาทั้ง
ชาตินี้ชาติหน้า
ตลอด
ตลอดไป เอ๊ะทำไมพี่อาย่ามีความสุขจังนะคะล็อกดาวน์เราก็ยังมีความสุขค่ะ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะเราต้องนะคะคิดในด้านดีไว้เสมอค่ะทุกคนค่ะ
ใด
เออเรานะคะล็อกดาวน์อยู่บ้านนะคะเราก็มีความสุขเราดีอีกเราได้อยู่กับครอบครัวนะคะได้ทำอาหารให้ลูกๆกินได้ดูแลนะคะดูแลครอบครัว
เข้าไว้ ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
จะทำอะไรให้ ใครที่อยู่ตรงนี้ ขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวย
ร วย
รวยปังปังปังดัง
รวย เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
ตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที
สวัสดีค่ะนะคะใครที่นอนดึกนะคะก็เข้ามาฟังได้นะคะพี่ยาย่านะคะอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็ส่งตรงสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ
จะทำอะไรให้ จะทำอะไรให้สำเร็จ ขอให้รวยขอให้
บางคนที่อยู่เมืองไทยอาจจะดึกมากแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะดึกเราก็ยังมีนะคะความปรารถนาดีส่งถึงกันนะคะมีแต่สิ่งดีๆให้กันและกันนะคะวันนี้นะคะถ้าเราอยากสร้างความสุขเราต้องรู้ว่าเฮ้ยนะคะเรานะคะจะทำแบบไหนนะคะเดี๋ยวนะคะพี่ยายาขออนุญาต ปิดเพลงแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่ะนะคะ เราทุกคนนะคะเราทุกคนก็รู้ว่าเออเราสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้นะคะไม่ว่าเรานะคะมนุษย์ทุกคนนะคะเกิดความทุกข์ความสุขนะคะ ความเศร้าความเหงาเรารู้ว่ามันเกิดจากตรงนี้ค่ะมันเกิดจากที่ใจเรานะคะเราจะสร้างความสุขได้อย่างไรนะคะเรานะคะเกิดความทุกข์ตรงนี้เราก็ต้องแก้ไขตรงนี้ค่ะทุกคนคะไม่ว่าเราจะเกิดความทุกข์ความสุขความเศร้านะคะเราก็สามารถที่จะจัดการได้เพราะเรารู้ว่า มันทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นล้วนเกิดขึ้นที่หัวใจของเราที่ใจของเรานะคะเราก็ต้องสร้างนะคะแก้ไขตรงหัวใจของเรานะคะให้มันมีความสุขสวัสดีค่ะน้องอูคนสวยนะคะเราจะต้องสร้างให้มันมีความสุขที่หัวใจเรานะคะเราจะทำได้อย่างไรนะคะพี่ยาย่ามีเทคนิคนะคะสามข้อให้เรานะคะก็คือข้อหนึ่งเลยนะคะเราต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง เราต้องมองเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะด้วยการที่เรารักตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรามีคุณค่าเราดีพอเราคู่ควรเราคู่ควรกับสิ่งที่เราปรารถนาเราคู่ควรกับความสำเร็จเราคู่ควรกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นเราอยากได้อะไรเราก็สามารถที่จะได้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราคู่ควรกับทุกสิ่งนะคะเรารู้สึกดีเราไม่รู้สึกว่าเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยเรารู้สึกว่าเราอ่ะคู่ควรนะคะคนอื่นได้แบบนี้เราก็คู่ควรที่จะได้เหมือนกันเรานะคะก็จะเห็นคุณค่าของตัวเองขึ้นมาเราก็จะเกิดความสุขขึ้นมาทันทีนะคะนี่ก็คือเทคนิคอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราสร้างความสุขได้นะคะด้วยการรักตัวเองเราบอกรักขอบคุณร่างกายบอกรักตัวเองนะคะคุยกับตัวเองว่าเราชอบแบบไหนนะคะเราปรารถนาอะไรนะคะคุยกับตัวเองนะคะเราอยากได้อะไรนะคะเรารู้เราบอกตัวเองว่าเราคู่ควรเพราะเรามีคุณค่านะคะเรามีคุณค่าที่เราได้เกิดมาและเราคู่ควรที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่เราต้องการที่เราปรารถนานะคะและข้อสองเลยนะคะเทคนิคที่สองนะคะสองก็คือ ให้เรามองโลกในด้านดีนะคะให้เรามองโลกในด้านดีคือคิดดีคิดบวกนั่นเองค่ะเพราะว่านะคะถ้าเราคิดอะไรไม่ออกคิดดีคิดบวกไว้ก่อนเพราะการที่เราคิดดีคิดบวกนะคะมันจะเป็นเสบียงบุญให้เราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะให้เรานะคะเกิดความสุขได้นะคะถ้าเราคิดในด้านดีนะคะเราจะเจอแต่โอกาสดีๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้ง่ายกว่าที่เราจะคิดด้านไม่ดีถ้าเราคิดด้านไม่ดีไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเรามองในด้านร้ายไว้ก่อนไม่ดีไว้ก่อนนะคะเรา ก็จะเกิดนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะสูญเสียหรือเราจะเกิดสิ่งไม่ดีเข้ามาแน่นอนค่ะเราจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราได้แน่นอนถ้าเราคิดไม่ดีถ้าเรามองโลกในแง่ดีเราคิดดีคิดบวกไว้ก่อนนะคะทุกอย่างนะมันก็ไม่ได้ร้ายไปเสมอนะมันก็มีนะคะถึงว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามามันก็มีข้อดีอยู่บ้างถ้าเรามองหาข้อดีให้เจอนะคะเราก็จะมีความสุขมากขึ้นนะคะสิ่งดีๆหรือสิ่งที่มันเป็นโอกาสดีๆมันก็จะเข้ามาคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นให้กับเราได้นะคะถ้าเรามอง โลกผ่านด้านดีถ้าเรามองนะคะมองเห็นด้านดีมากกว่าด้านร้ายนะคะโอกาสดีๆสิ่งดีๆมันย่อมเกิดขึ้นกับเราเสมอค่ะทุกคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมองในด้านดีไว้ก่อนแล้วก็มองคนอื่นในด้านดีไว้ก่อนค่ะเพราะว่า ถ้าเราไปติดถ้าเราไปตัดสินใจไปตัดสินคนอื่นนะคะว่า เราเห็นแค่มีคนมาพูดมาว่าว่าคนโน้นคนนี้เป็นแบบนี้แล้วเราไปเชื่อเราไปฟังแล้วก็ตัดสินคนนั้นเป็นคนไม่ดีเลยนะคะมันก็จะเป็นผลไม่ดีกับเราเช่นกันมันทำให้เราเกิดทุกข์นะคะถ้าเรานะคะมองคนอื่นในด้านดีไม่ว่าเขาจะคิดยังไงกับเราแต่เรามองในด้านดีนะคะเราก็จะมีความสุขการคิดบวกคิดดีนะคะคือการที่เราอ่ะได้กำไรชีวิตเลยนะคะถ้าเราคิดลบเราขาดทุนแม้แต่ที่เราคิดแล้วเพราะว่าเราทำให้ตัวเองนะคะไม่มีความสุขทำให้ตัวเองนะคะจิตใจนะคะไม่มีความสุขเลยจิตใจไม่ดีไม่สบายนะคะแต่ถ้าเรามองโลกในแง่ดีคิดดีนะคะเราจะได้กำไรชีวิตทันทีเราจะมีความสุขเกิดขึ้นในหัวใจเราได้ทันทีนะคะเราควรที่จะฝึกมองสิ่งต่างๆในด้านดีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสถานการณ์เหตุการณ์นะคะอุปสรรคต่างๆเรื่องท้าทายต่างๆเข้ามาทุกคนเจอหมด แต่ถ้าเรานะคะฝึกมองในด้านดีฝึกหาข้อดีในเหตุการณ์นั้นให้เยอะที่สุดนะคะเราก็จะเกิดความสบายใจนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะด้วยการมองที่เป็นพลังบวกนะคะในด้านดีในแง่ดีมันช่วยส่งเสริมเรามากกว่าที่เราจะมองโลกในแง่ร้ายหรือด้านลบนะคะมันก็จะเกิดความสุขให้เราทันทีเลยนะคะข้อสุดท้ายเลยค่ะพี่ยาย่ามาไวไปไวนะ <laughs> ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่สามนะคะ คนเรานะคะต้องมีความหวังนะคะเราต้องมีความหวัง นะคะความหวังเป็นสิ่งที่มันหล่อเลี้ยงหัวใจของมนุษย์เรามาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะนะคะความหวังเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเรานะคะหล่อเลี้ยงหัวใจของเราให้มีเป้าหมายนะคะทำให้เรามีเป้าหมายและมีความพยายามความมุ่งมั่นมากขึ้นนะคะคนที่มีความหวังนะคะก็จะมองเห็นเป้าหมายมีเป้าหมายในชีวิตมีความมุ่งมั่นมีความเพียรมากกว่าคนอื่นนะคะถ้าคนไหนที่ไม่มีความหวังหรือเป้าหมาย คนนั้นก็เหมือนกับคนที่ตายแล้วค่ะทุกคนค่ะไม่มีโอกาสนะคะที่จะคิดในให้ความสุขให้กับตัวเองได้เลยนะคะถ้าเราหมดสิ้นความหวังนะคะเราก็ เดินไม่ได้เลยค่ะอยู่กับที่สลบอยู่กับที่ไม่ไปไหนเลยชีวิตของเรานะคะแต่ถ้าเรามีความหวัง มันก็จะหล่อเลี้ยงหัวใจของเรามีความหวังความเชื่อมีเป้าหมายและเรามีความเพียรพยายามที่จะสร้างสิ่งดีๆสร้างสิ่งดีงามสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของเราครอบครัวเราตัวเราพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือคนที่เรารักนะคะซึ่งความดีนี้มันก็จะช่วยสร้างความสุขความเชื่อความหวังนะคะมันจะช่วยสร้างความสุขในหัวใจของเราได้เพราะเมื่อเราคิดเราก็รู้สึกมีความสุขแล้วนะคะเหมือนกับมีแสงไฟที่ปลายอุโมงค์เรามองเห็นว่าเฮ้ยฉันจะต้องไปให้ได้มีความมุ่งมั่นพยายามเพื่อครอบครัวของเรานะคะเราก็จะรู้สึกมีความหวังนะคะมีหัวใจที่มันตื่นเต้นขึ้นมานะคะมีความเพียรมีความโฟกัสที่จะไปให้ได้นะคะความสุขมันก็จะเกิดขึ้นกับเราทันทีค่ะทุกคนค่ะนะคะ ขอแค่ทุกคนนะคะมีแนวทางนะคะสามแนวคิดนี้นะคะถ้าเรามีแนวทางสามแนวคิดนี้ในหัวใจของเรานะคะในจิตใจของเราเราจะมองเห็นโอกาส เราจะมองไปข้างหน้าและเราจะไปต่อข้างหน้าได้เราจะเดินไปข้างหน้าได้นะคะถ้าเรานะคะมีสามแนวคิดในด้านนี้เราจะสามารถที่จะเดินและไปต่อข้างหน้าได้เราไม่หยุดอยู่กับที่เรานั่งเศร้าหรือนั่งพักนะคะเราจะสามารถเดินไปต่อได้นะคะเพราะเรามีแนวคิดดีๆสิ่งดีๆนะคะเราก็จะเกิดความสุขความเพียรและเราก็จะไม่ท้อถอย นะคะเราจะไม่ท้อถอยและไม่แพ้ง่ายๆถ้าเรามีสามแนวคิดนี้อยู่ในหัวสมองเรานะคะพี่ยาย่านะคะ ตั้งใจนะคะที่จะแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเราทุกวันนะคะเพื่อเป็นแนวคิดให้เรานะคะไปปรับใช้ในชีวิตของเราได้นะคะถ้าใครได้ฟังคลิปนี้ถือว่าโชคดีหรือว่ามาฟังย้อนหลังก็ขอให้โชคดีนะคะและขอให้เรานะคะรู้ไว้ว่าเราคู่ควรกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนานะคะ และเรานะคะคู่ควรที่จะมีความสุขเราเกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งทีนะคะอย่าสร้างความทุกข์ในหัวใจของเราเพราะเรามีแต่จะขาดทุนแต่เกิดมาทั้งทีนะคะต้องสร้างความสุขให้เราได้มากที่สุดนะคะความสุขสามารถสร้างขึ้นได้มันหมดไปก็สร้างขึ้นมาใหม่ได้นะคะจากหัวใจของเราเอาเวลาของเราเอาสิ่งที่มีค่าเอาสมองอัจฉริยะของเรานะคะมองหาสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้นนะคะสิ่งไหนที่เราไม่ต้องการนะคะตัดออกจากชีวิตของเราอยากไปดูนะคะสิ่งไหนที่ไม่ใช่นะคะสิ่งที่จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความก้าวหน้าได้ตัดมันออกกับทุกคนค่ะนะคะตื่นเช้ามาเราต้องมีเป้าหมายเราอาจจะเขียนเป้าหมายของเราไว้อะว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างเพราะสิ่งที่มันไม่ สิ่งที่มันไม่นำพาชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จได้เราจะถูกเราจะตัดมันออกเป็นช้อยๆได้ง่ายขึ้นค่ะทุกคนค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ยาย่าก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายขอให้มีความสุขนะคะ